ในช่วงของ Freshy Healthy ที่ผ่านไปนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ มีสาระน่ารู้และก็น่าสนใจอย่างยิ่งทีเดียวเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นช่วงต่อไปก็เป็นช่วงของ Smart Youth ก็จะมีเรื่องดีๆอีกนะครับ วันนี้ช่วงนี้น้องหนูนะครับเป็นนักข่าวก็อยากจะพาทุกท่านไปชมการทำข่าวของนักข่าวเยาวชนคนเก่งคนหนึ่งครับ ของทีมข่าวเยาวชนต้นกล้านิวเชิญเลยครับ
ครับ ข่าวก็คือต้องต้องมีความสำคัญก็คือใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรครับ ตอนได้ข่าวก็เริ่มแรกเลยนะครับ ก็ หาคนที่จะสัมภาษณ์เกี่ยวกับข่าวที่เราจะทำก่อนครับ แล้วแล้วก็ถ่ายรูปอะไรต่างๆครับ แล้วก็กลับมาเอาข่าวเนี่ยครับ ที่เราอัดเทปเอาไว้ที่เวลาเราสัมภาษณ์นะครับ เอามาให้บกดูอีกทีหนึ่งอะครับ ที่ถามมาเนี่ยครับว่า ยากง่ายต่างกันแค่ไหนนะครับ ก็ต่างกันครับ เพราะว่าตอนที่ผมไปถนนคุณธรรมเยาวชนนะครับ ก็จะเป็นแบบซุ้ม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 อะครับ ให้เดินดูต่างๆที่เขาเอามาจัดนะครับ ก็ไปหาน้องๆมาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าตอนที่ไปไทยญี่ปุ่นเนี่ยจะยากกว่าครับ เพราะว่าจะมีแต่ผู้ใหญ่ทั้งนั้นเลย เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเราก็เป็นกันเองอะครับ แต่ว่าเป็นผู้ใหญ่เราก็ต้องทำเราจะได้ รู้ว่าการทำข่าวเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้าง แล้วก็จะได้ประสบการณ์ด้วยครับ ข้อคิดก็ ควรที่เราจะเราควรที่จะทำงานอย่างตั้งใจเลยนะครับ แล้วก็ควรเรียนอย่างตั้งใจเรียนแล้วก็ตั้งใจทำงานด้วยครับ ควรแบ่งเวลาให้ถูกต้องครับ จะได้ ไม่ไม่ควรเอามาปนกันครับ อย่างเช่น พอเช้าเช้าเรียนไปก่อน พอหลังเลิกเรียนเสร็จแล้วก็ค่อยมาทำงานนะครับ ไม่ควรเอาเวลาไปปนกัน ควรจะแบ่งเวลาให้ถูกต้องครับและควรจะตั้งใจทำทั้งสองอย่างเลยครับ
การนำเสนอข่าวสารที่ถูกต้องโดยที่ไม่บิดเบือนข้อมูลของความเป็นจริงนะครับ นั่นคือหน้าที่ของนักข่าวที่ดี และถ้าหากว่าน้องๆนั้นสนใจที่จะติดตามข่าวสารของเยาวชนจากต้นกล้านิวก็สามารถทำได้นะครับ คลิกเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thailand ออนแอร์ ดอท คอม นะครับ ก็จะได้พบกับนักข่าวเยาวชนคนเก่ง